สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับน้องมังกรนะครับ ช่องชาญพนมรุ้งบุรีรัมย์นะครับ วันนี้เราจะมากินกันนะครับ
กินอะไรครับ
อะไรนะชาบูชาบู
กินชาบูครับ เอากินเลยครับน้องมังกรกินโชว์ครับ
อืม
อือหือ เป็น
อร่อยอร่อยครับ
เป็นไงบ้างครับอร่อยไหมครับ
อร่อยครับอร่อย
หมูสไลด์ บางๆครับร้อนๆครับ
อืมร้อน
น้ำจิ้มเผ็ดๆครับ อากาศเย็นๆครับอากาศเย็นๆ
เผ็ดตามระเบียบ โลโลโนอาโซโล
อ่าครับนี่ เห็นแต่น้องก็ได้อ่าอากาศเย็นๆครับ
อืมใหญ่ครับ อันนี้เราอยู่ที่ร้านชาบูนะครับหยอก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 
กินอยู่บ้านครับกินอยู่บ้านครับ อากาศเย็นๆนะครับ
อืม
ฝนตกรินๆนะครับชาบูร้อนๆครับ นี่ครับ จิ้มเผ็ดๆครับ
เอา
อือ
อื
หือ แซ่บ
ม
น้ำจิ้มอร่อยไหมก่อนอ้าวจิ้มดูอ้าว อืม
เอามาสิ
อือเผ็ดๆครับอืม
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
ขี้แตกก็หยอกหยอกหยอก
แซ่บแซ่บแซ่บ พอแล้ว โอ้ร้อนๆนะครับ อืม
วุบนะครับนะครับนิ้วเอ้ยหาไม่ได้
วุ้นเส้นครับ เส้นแก้วเส้นแก้วแต่เส้นแก้ว
ทุกคนนิ้วผมออกมาแล้ว นี่ครับนิ้วทุกคนนิ้วผม หาย โอ้โหโชว์มายากล
อ่ะกินกินกิน
แต่ไม่เห็นมีมายากล
แซ่บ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 
น้ำอะไร
น้ำเดือดใส่หมูสไลด์อีก นี่ครับหมูสไลด์ครับหมูสไลด์บางๆครับ หมูสไลด์บางๆครับ โอ้ทำก่อนกินหมดหม้อเลยนะ โอ้โหเป็นหมูแน่
ใช่ใช่
หมูสไลด์เหลืออีกหนึ่งหนึ่งกิโล
เยอะมากเลยนะทุกคน
นี่ดูน้ำบอลกินครับอ่าครับ
อ่า เราต้องเด็ดทีละหนวด
เด็ดทีละหนวดไม่ใช่ปลาหมึกนะเนี่ย บิลักกี้ไม่ใช่ปลาหมึกนะ เป็นไงบ้างน้องมังกร
เป็นคนดีสีธรรมชาติแน่ไม่ได้
อืมเอาเดือดละ จะใส่หมูสไลด์ไปก้อนหนึ่งเลย มาละ
โอ้
อ๋อ
ติ๊กต็อกพากิน อืม
อืม แซ่บแซ่บ
อืม โอ้เลือดเต็มหมดแล้วมั้ง แป๊บนึงพ่อแป๊บนึง เดี๋ยวผมจะเล่นขอเล่นเล่นกันนะครับพอดีผมจะพักท้องสักหน่อย
ป๋า เล่นเกมโชว์เลยใช่ไหมครับ
มาเลยผลน้ำผลน้ำแข็งครับ
เล่นเกมโชว์ครับ กินไปเล่นเกมไปครับ
ผมมาอยู่โลกสามแล้วเด้อ เออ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 เจ็บเจ็บ ตาย ตายครับพี่น้องตาย
กินไปเล่นเกมไปครับ น้องมังกรครับ
บางทีมือเปื้อนหนูก็จะเล่นแบบนี้ เอาผ้าคลุมมาครับน้อง โอ้ อุ้ยอุ้ยลอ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 ย
อื้อหือ
โลโลโนอาโซโล
อื้อหือ
เราต้องเล่นนะ อย่างนี้มันไม่ถนัดละ โอ้โหโอ้โห โอ้โหดาบหนวดขาวโคตรแข็งแกร่ง โอ้โห เอ้า อีกคนหนึ่งหายไปไหน
นี่พ่อสั่งน้ำจิ้มมาอย่างเยอะเลยนะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยแตกแตกอุ้ย อ๋อหายหาย โอ้โห ไม่
โอเคไหมเปิดร้านก่อนเปล่านั่นแหละ
โลโลโนอาโซโล ว้าว พ่อ โอ้โหใกล้ตายแล้ว
แข่งกับใคร ฮะ
พ่อกลับไปดูโลกสองอ่ะมันจะมีคนต่อสู้เต็มเลย ต่อสู้แบบเอาค่าหัวแบบฟาร์มค่าหัวอะไรนะ แต่หนูไม่ฟาร์ม
ทำไมล่ะ
กลัวค่าหัวตัวเองลดค่าหัวเหลือ ตั้งยี่สิบห้า จากยี่สิบห้าล้านเหลือยี่สิบสามล้านแล้วเนี่ย
โอ้
โอ้โห
แต่ว่าเล่นเก่งเกินใช่ไหมเนี่ย
อุ้ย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 อะไรเกิดเนาะ โอ้ยอีกแล้วอีกแล้ว หมัดมังกรทุกคน ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วต้องไปเปลี่ยนหมัดแล้วไปแล้วไปเปลี่ยนหมัดดีกว่า
มังกรฮะ
ไม่ ต้องไปเปลี่ยนหมัดคาราเต้เงือก หมัดอันนี้ช่วยบ่ได้
เลเวลมังกรนะ
ว้า โอ้โห อุ้ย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 มีคนจะมาพีพี
กินไปเล่นเกมไป
โอ้ยตายตาย โอ้เวลาเราฆ่าทำไมเราไม่เพิ่มค่าหัว
อะไรไม่บอกธนาคาร
เปิดฮาคิแห่งราชันยอกยอกไม่มี โอ้ไปถึงชาติแท้ โอ้ย อยู่ไหนวะ เกาะเปลี่ยนมัดอยู่ไหนเนาะเอาบนี้ เกาะเปลี่ยนมัด นุ่ม โอ้มีคนค่าหัวสิบล้าน
หืม
แต่ของหนูค่าข้าว แต่ของหนูอยู่อันดับที่ โอ้โหมีคนค่าหัวเจ็ดสิบเก้าล้าน
โอ้
เจ็ดจุดเก้าล้าน ไม่ใช่ เออของหนูค่าหัวสองล้านยี่สิบสาม
โอ้ร้อน
ไม่ใช่ของหนูค่าหัวเท่าไหร่เนาะค่าหัวสองล้าน สามแสนมั้งค่าหัวสองล้านสามแสนมั้ง
โอ้ มาเยอะจังเลย
ผมไม่รู้ คนค่าหัวสิบล้านเยอะกว่าหนูอีกโอ้โห โอ้โห ใครกองกันอยู่ตรงนั้นวะน่ะผมเปิดฮาคิสังเกตนะเนี่ย อุ๊ยอุ๊ย
มาที่เหรอ
มันมีฮาคิ
หันพิเศษนะ
ฮาคิสังเกต อุ๊ยอุ๊ยโอ้โหค่ะโอ้โหแรงกระโดดไม่ไม่แรงกระโดดหมด ใครโอ้มีผลพระน่าจะดีเนาะโอ้
ผลพระนะ
ผลพระมันฟาร์มดีอย่างฟาร์มดีเลย
พระอะไร
อืมผลพระ
พระอะไรล่ะ
ก็ผลพระนั่นแหละมันชื่อว่าพระก็ผลพระไง
พระอะไรพระ
พระเกพระอะไรไม่รู้ ก็เขาเรียกว่า
พระหนุ่มพระชราพระ
ก็มันเป็นผลพระไงพ่อพ่อไม่รู้จักผลพระจริงอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยคาราเต้เงือกอยู่ตรงไหนเนาะ ไงคาราเต้เงือก ว้าว
ใส่ใส่หมูสไลด์ต้มเลยนะคุณ
คาราเต้เงือกมันเหมาะกับ
เอามาเอามาเป็นก้อนก็ได้
ผลน้ำแข็ง
ไม่เอา เอามาต้มให้
โอ้
เอาเลย
อยากรู้จังมีผลอะไรขายบ้างวันนี้ ไปเกาะเต่าครับพี่น้อง
เว้ยมันเยอะเกินไปลูกกินไม่หมดเดี๋ยว บีบี บีโอ้แข็งปวดแข็งเหลือ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตาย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 
อุ้ยแข็ง
สงสัยถ้าต้มแล้วก็มันจะผุออกมา
ฮะ
เขาบอกให้เอาไป
แมมคิว เอากินโดนบ้างแบบ
แบบญี่ปุ่นเลย
โลโลโนอาโซโล
เอาเลยเอาเลยกินเลยมันปูเป็นปูตายเลยปลากิโลนึงนี่กิน เอา
ของจริงครับของจริง
ของจริงก็ของจริง
หมูสไลด์ แช่แข็งของจริงเลยครับ กินให้ดูครับ
เลเวลสามมันต้องไปเลเวลพันห้าห้าห้า
ของจริงเป็นยังไงครับ เด็กดูครับ
พอดีผมเก่งเกินนะครับ หยอกหยอกหยอกครับท่านผู้ชม
ตึงจัด
เกาะเตา โลโลโนอาโซโลคือใครครับ ท่านผู้ชมยอกยอก ผมจะเขียนคำว่าหยอกหยอกครับพี่น้อง
ทีนี้น้องก็สอบวิชาอะไรบ้างก่อน
วิชาคณิต
อะไรอีก
ไม่รู้ลืม
แล้วก็เอ่อประวัติศาสตร์อะอันสุดท้ายนะอันที่หกอะไร
ผมอยากจะบอก
เปิดดูกับพ่อ
ผมอยากจะบอกว่า
ดู
ว่า
ลองเปิดดู
ผมอยากจะบอกว่า
อืม นี่เริ่มลอกแล้วทีนี้
ผมชื่อว่าโลโลโนอาโซโล มังกี้ดีลู
อืมเริ่มสุกแล้ว
มังกี้ดีลูฟี่
อ่า คณิตศาสตร์ศิลปะประวัติศาสตร์ คณิตศาสตร์ศิลปะประวัติศาสตร์
เออศิลปะยิ่งถนัด
ค่ะ คณิตศาสตร์นี่ไอคิวออกมาช่วยกันเด้อทั้งสองคนเลย
มันไม่ใช่เก่งนี้ที่มันก็บอกว่าเก่งไม่ใช่นี้
ศิลปะ
รู้จัก
มันอ่านโจทย์ตีโจทย์เอา
ศิลปะ
ศิลปะน้องมังกรได้อยู่กับพ่อประวัติศาสตร์ก็ได้อยู่เอ่อหมวดวิชาคณิตศาสตร์
ประวัติศาสตร์หนูไม่ได้หนูไม่รู้จัก
ก็พ่อได้หมดนะประวัติศาสตร์
ที่สามก่อนเรียนเรื่องอะไร
ฮะ
เรียนเรื่องอะไรคณิตศาสตร์อะ
เรื่องเรื่องการหารเวลา แล้วก็การหารแล้วก็การบวกการลบอะไรแบบนี้
หาเวลาแบบไหน
ฮะ
หาเวลาแบบไหน
หารสั้นหารยาวอะไรแบบนี้ มันจะมีหารสั้นหารยาว
หอหาหอระนองรอนออะไร
หอมอรออมอหรอ
อื้อหือ
ล้อมเหลวเลยเอ้ยไม่ใช่เหลวเลยไม่ใช่ อืมเอ้ยผลเพชรขายผลเลิฟขาย
โอ้
แล้วก็ไม่มีผลอะไรขายแล้ว
เล่นด้วยกินด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
อืมโอ้
ใครทำ เฮ้ยผลควันตกอยู่ตรงนี้เฮ้ยผลอะไรอ่ะขอดิขอขอนะพี่ครับขอได้ไหมขอขอนะ
อืม
ถ้าขอให้ดาบโยรุเลยนะขอให้ดาบโยรุเลย พี่ชี้เงียบไปว่า
เขาได้ยินเหรอดับโยรุ
เนี่ย พูดเฉยๆเพื่อได้ แล้วมันหายไปไหนแล้วเนี่ย โอ้โห ตรงนี้คิดว่ามันเป็นผลอะไรนะ ผลเอ่อ ผลอะไรนะ ไม่ใช่ผลที่มันเป็นโดนัทในคิวพีดอ่ะเขาเรียกว่าผลโมจิเออนั่นแหละผมคิดว่าผลมันเป็นผลโมจิจะได้กินไปเลย
อือหือ
แต่กับกะ ผลควันหาย แสดงว่าผล ควันไม่เกิดอีกแล้ว เอ้ยเอ้ยผลอะไรครับพี่น้องผมขอนะผมขอนะ ถ้าถ้าไม่ให้ผมผมจะปล้นคุณนะครับ โอ้ เปลี่ยนดาบเป็นดาบเอ่ออะไรดีเนาะ แชงคุดจบระยะไกล ผมขอเถอะ เออ อุตส่าห์มาเกาะเต่าตั้งไกลนะพี่น้องโอ้ย แลกผลกันมามามาเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาแลกผลกันไหม
พรุ่งนี้สอบมาก่อนอ่านหนังสือยัง ฮะ อ่านยัง
ยัง
แล้วเดี๋ยวอ่านอ่านอ่านตั้งแต่เมื่อคืนแล้วโอ้โหพ่อ
พี่อาจจะลืมหมดแล้วเด้อนิสานอ่านเองเด้อเด้อ อ่านเองหน่อย
เฮ้ยผลทรายแลกได้อีกเด้อแลกได้เด้อผลทรายอ่ะ ผลทรายแลกได้ เฮ้ยไม่เอาไม่เอา ผมขอเถอะครับผมขอเถอะ นะครับให้ผมนะครับผมขอร้อง ให้ผมบอ บอ ให้ผมบอให้ผมเถอะผมขอร้อง นั่นว่าละ
เดี๋ยวสอบเสร็จพอใช้แข่งฟรีไฟ
ไม่
คนเราแข่งเยอะแล้ว
ไม่
พี่ไผ่ก็รอพี่ตะวันก็รอ
ไม่ ไม่ มันไม่มีใครให้ผลหนูอ่ะ ใครให้ผลคะ
ต้องกินผักนะ
เดี๋ยวมันเจอพลังน้ำ
โอ้นี่คุณหลุดละนี่ เริ่มหลุดเป็นแผ่นละนี่ หมูสไลด์
ราชาเกียวครับราชาเกียว
นี่ หลุดเป็นแผ่นละนี่
มีใครให้ผลบ้างไหมครับ ถ้าใครให้ผลนะผมจะให้ไปเลยหนึ่งล้านบาทหยอกหยอก
หนึ่งล้านเกมเหรอ
ใช่ เกม หยอก ผลขอผลหน่อยครับพี่น้อง
เริ่มลอกเป็นแผ่นละนี่
มีใคร ให้ผมผม
ก็พอสุกมันลอกเลยคุณ
เฮ้ย พี่ครับพี่ครับอุ้ยอุ้ยผลพิษครับพี่น้องผลพิษ งั้นผมขอวนพี่พี่น้องครับพี่น้อง อิรากิตะกิโต ขนยางโอ้โห โอ้ขนยาง เดี๋ยวตบปากแตกยอกครับพี่น้องยอก อืม ขนยาง
นี่สไลด์ครับ สไลด์หนึ่งกิโล
อืม
แช่แข็งเป็นก้อน ส่วนไหน
กินข้าวแบบกินข้าวแป๊บอ๋อกินข้าวแป๊บ เพื่อนบอกว่าไปกินข้าวแป๊บอืม อืมงั้นก็ต้องแกล้งเพื่อนสักหน่อยเอ้ยเอ้ยเปิดพีพีแกล้งแกล้งเพื่อนเออ
ผมก็เล่นเก่งอยู่แล้ว
โอ้ชอบดาบนี้มากที่สุดดาบแชงคูดอ่ะมี skill ที่โคตรหล่อเท่
เราต้องไปเล่น Free Fire บ้าง จะไปเล่นแต่ Roblox อย่างเดียวไม่ได้
อืม อันนี้ไม่ใช่ดาบอะไรอ้าว เฮ้ยเพื่อนเอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยผมคือโปผมคือโปครับท่านผู้ชม
อืม
คนนี้ไม่ใช่ดาบ อุ้ยคนนี้ใช่ดาบ เฮ้ยนะหยุดหยุดนายนายนายอยู่นิ่งๆหน่อย ดาบอะไรเนาะเราวันนี้ห่วย ว้าว มันเป็นดาบอีกอย่างเนาะ เออ มันเป็นดาบอีหยังเนาะ
อืมบอส ไม่พอยข่าววัคซีนเม็ดมาปุ๊บ
เป็นยังไง
แบบฉีดราคาลดราคา
ลดแล้วเขาก็เขาก็อันนั้นแหมเขาสีนั่นแหม
ตกเลย ราคาร่วงเลย
ใช
เขาสี
่ ใช่
เขาสีว่าเอาไหมเนาะมันเจ็บเนาะแถมแถมตายต่างหากว่าล่ะ
อืม
เป็นเป็นหลอดคอยกินก็ได้ดอกช้างเนาะ
อืม
เป็นแล้วค่อยกินก็ได้เด้อ
เอาดาบแชงคุดเหมือนเดิมไหมเนาะ
เนาะค่ะ
มันจะฟาร์มดีไหมอ่ะ
เอาอย่างนี้เนาะ
มันเป็นระยะวงกว้างหรือระยะไกล
อืม
มันเป็นระยะไกลครับพี่น้อง
เป็นเราค่อยกินก็ได้เด้อ
เอาอะไรระยะไกลผมชอบ
ไม่กดเลย ปิดไปไม่ได้เลย
โอ้พ่อไม่เห็นอ่ะเมื่อกี้อ่ะ โอ้มาดูพลังแชงคูดมาดู
ไหนโชว์เลย
เออวี วีโตวีนายว่ายเอ้ยเฮ้ยพ่อพ่อพ่อมีคนพีพีมีคนพีพี มาดิมาดิเฮ้ยเฮ้ยเกาเหรอเกาเกาไม่เกาก็กินเกาละไม่ใส่ปลาทูเว้ย
ปิดได้ยังไง
โอเคครับเอาคนนี้ก่อนนะครับ เอาน้องกรกินก่อน
เอา
นี่คร
เอ็มั
บ
กดแซ่แซ่แม่
ครับ